สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ับ
ะ
พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการคุยข่าวกับเศรษฐลักษณ์นะครับ ผมสมสารทรัพย์พานินครับ
ชัชวัฒน์เศรษฐลักษณ์ครับ
ยานินสิริปัญญาค่ะ
ครับวันนี้ก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ครับ
ก็ซินเจียหยุ่ยซินนี้ฮั่วไช้
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ค่ะ กิจการรุ่งเรืองนะคะ รวยๆเฮงๆ มีแต่พนักงานดีๆ แล้วกันเนาะ
อ่า
เอาคุณ
ผมคนไทย
<laughs> คนไทย
ผมขออั่งเปาได้ไหมฮะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
โอ้โห
นะครับ โอเค
ครับผม
วันนี้ก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนในยุคโควิดนะครับ
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ประกอบการ
ครับผม
นะครับ
ท่าน
สู้ๆไปแผน2แผนสำรอง การฝึกอบรมพนักงานให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ปรับเทรนด์ เปลี่ยนมาเป็นทำให้พนักงานเก่าอยากเก่งอยากเติบโตนะครับ
ครับ
กล้าที่จะตัดกล้าที่จะปรับฉวยโอกาสยุคโควิด เพื่อกิจการกลับมาฟื้นคืนเมื่อยุคโควิด
ครับผม
วัคซีนกลับมา
ไปได้ไปไวกว่าคู่แข่งนะฮะ
ชีวิตเป็นปกติ แน่นอนนะครับ โอเคครับผม
ค่ะมากันที่ข่าวแรกนะคะ
สำหรับข่าวแรก
โฆษณาสรรพคุณอาหาร ต้องขออนุญาตอย.ค่ะ อย.ลั่นโฆษณาสรรพคุณอาหารเนี่ยต้องขออนุญาตก่อน อันนี้เราแนะนำยังไงดีคะ
อืม
ก็ตัวอย่างเช่นถังเช่าเนาะที่ตอนนี้เป็นประเด็น
ที่กำลังดังนะฮะ ถังเช่านะฮะ
น่าจะโยงมาถึงเรื่องนี้ด้วย
ใช่
อย.ก็เลยต้องออกมา
ประเด็นไม่ได้ขออนุญาตนะครับ มีโทษจำคุกจริงนะครับสำหรับ่ผู้ประกอบการ
ใช ค่ะ ใช
เนาะนะฮะ
่
ไปดูนะครับ วันนี้เชื่อว่า95%หรือ
ครับ
ค่ะ
99% ณบนออนไลน์น่าจะไม่เคยขออนุญาต
ค่ะ
ครับ
นะครับ ประเด็นที่1ไปนั่งไล่ดูถ้ามีอยู่ท่านจะเอาลงหรือไปไล่ขออนุญาต
อืม
อันที่ 2
ดูของเก่าจะแก้ไขหรือว่าจะยังไงจะลบหรืออะไรหรือเปล่า
ครับ
คลิปหรือ ชิ้นงานที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง
ค่ะ
เอาลงเลยครับถ้ามันเกินจริง
ครับ ย้อนไปดูนิดนึงนะครับว่าที่ทำได้มีการตรวจสอบก่อนหรือยังนะครับ
เหมือน
มีการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงหรือเปล่า
ขออนุญาตหรือยัง
ขออนุญาตหรือยังนะครับ
ค่ะ
เปรียบเทียบชัดๆ ถ้าวันนี้ท่านรู้ว่าใบกระท่อมมันผิด แต่คนภาคใต้ใช้เป็นชีวิตประจำวัน
อืม
ท่านจะเก็บใบกระท่อมหรือจะไปทิ้งนะครับลบออกเลยครับ ในมุมของศีลธรรมจรรยาบรรณมันจะไม่ควร
ครับผม
ค่ะ
ใช่
อย่าหากินบนความเดือดร้อนของประชาชน
สุดท้ายนะครับ
อยาก
อย่างน้อยก็คือ
ค่ะ
ควรจะมีเนาะในรายการของ checklist นะครับ ควรจะเช็คนิดนึงนะครับว่า
ระบบ
สร้างระบบตรวจสอบก่อนลงโฆษณานะคะ
ระบบ จะได้อบรมพนักงานเลยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพื้นฐานของ Marketing นะครับ PR ในการคิด concept content หลักการมีอะไรจะต้องรู้อะไรผิดอะไรไม่ผิด
ครับผม
กรอบคำไหนที่ห้ามนะครับ คิดมาได้แล้วใครจะเป็นคนตรวจสอบคนแรกนะครับ ใครจะเป็นคน approve สำคัญนะครับ เพราะว่าท่านกำลังเอาธุรกิจเป็นเดิมพัน ท่านกำลังเอาคดีอาญาเป็นเดิมพัน
ติดคุกจริงนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ท่านกำลังเอาหลาย ๆ อย่างมาเดิมพันกับการที่อยากได้โดยที่ไม่ใส่ใจกับมัน
<laughs> ครับผม
เสียมาแล้วไม่คุ้ม
ครับ
อ่า
ผมว่าจากนี้ไปคงไม่มีหรอกที่จะโดนปรับแล้วปรับอีก7ครั้ง
ค่ะ
ใช่ช่วงนี้ก็เป็นกระแสนะครับหลายตัวก็โดนนะครับ
เนาะของ ดาราท่านหนึ่งที่กำลังแบบ
ทางเช่าอาคอลลาเจนอะไรอีกอ่ะ
อ่าใช่
ถังเช่าโดนจำคุกไปแล้วนี่
<laughs> ครับโดนตัดสินไปแล้ว
ตัดสินจำคุกแต่รอลงอาญา
นะครับแต่ รอลงอาญาฮะ
แล้วถ้ามีอีกมันไม่รอลงอาญา วันนี้สมมุติผิดมาแล้ว 7 คลิปใน Facebook ในออนไลน์
ครับ
ถ้าเขาย้อนถ้าเป็นผมเป็นคู่แข่ง ผมแยกแจ้ง อันที่ 1 แจ้งไปก่อนให้ศาลรอลงอาญาไปก่อน
อืมอืมครับ ครับ
อันที่2 3 4 มาจำคุกจริงแล้วนะครับ
อ๋อ
ระวังระวังนะครับ คู่แข่งถ้ามีความรู้ทักษะในการที่จะใช้กฎหมาย
ครับ
ทำร้ายคู่แข่งไม่รอด
ครับ
ฝากไว้เซตนโยบาย ธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับผู้บริโภคมีกฎหมายหลายตัว
ครับ
ค่ะ
ระบบที่จะทำให้ไม่พลาด
ครับ
ระบบขั้นตอนที่จะไปก่อนออกสื่อ
อืม
ถ้าท่านทำท่านจะได้เบาใจ อย่างน้อยมันมีคำตอบแก่สังคมถ้าเกิดเหตุผิดพลาดขึ้นมาได้
อ่า
ลงทุนทั้งทีอย่างกอย่าเสียได้เงินแค่เรื่องพวกนี้
อ่ามัน ใช่ฮะ
สร้างระบบครั้งเดียว แต่ก็ต้องมีติดตามนะ
ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ
กฎหมายระบบระเบียบมีปรับเปลี่ยนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ฝากไว้สาระดีๆนะครับ
ค่ะขอบคุณ
จากฐาน
อ่า
ค่ะ
เศรษฐกิจ
ครับผม
ค่ะ
มากันที่ข่าวต่อไป
มากันที่ข่าวต่อไป
นะครับผมขอบคุณข่าวจากอมรินทร์นะครับอมรินทร์นิวนะฮะ IT City ไล่ออกพนักงานทุจริตช้อปปิ้งออนไลน์นะครับมูลค่าความเสียหายกว่า 90 ล้านบาท
นะ
นะครับ <laughs> ค่อนข้างเยอะนะฮะตัวเลข
ต้อง
90 ล้าน
90 ล้าน IT City เป็นบริษัทใหญ่
ครับผม
พนักงานทำไมกล้า
อ่า
ไม่กลัวความผิด
ครับ
ค่ะ
เราวิเคราะห์กันว่ายังไง เรื่องนี้เราพูดกันมาตลอดตั้งแต่เทปแรก
ใช่ใช่ครับตั้งแต่เทปแรกๆนะฮะ
ไม่หนึ่งคือไม่กลัวสองคือไม่
ไม่จำว่าเป็นความผิดนะครับทำได้ไม่เคยโดนลงโทษนะฮะ
ไม่จำ สามค่ะ อ่าบริษัทไม่เคยลงโทษ
ปล่อยปละนะฮะละเลย
สำคัญพนักงานไม่ได้อยากเก่งไม่ได้อยากเติบโตจึงจ้องที่จะฉวยโอกาสละเอา
ครับ อืมครับ
ค่ะ
มีปัจจัยหลายส่วนที่เกี่ยวข้อง
ใช
นะครั่บพูดในมุมแรกก่อน ความเสียหายเกิดขึ้น มีบุคคลค้ำประกันหรือเปล่า
อ่าครับ
ค่ะ
ฟ้องชนะ อาจจะไม่ได้เงิน
ครับ
ใครควรเป็นผู้ค้ำสั้นๆแล้วกันเราพูดไปหลายครั้งแล้วลองไปติดตามดู
ครับ
คนมีเงินสูตรที่1เพื่อชดใช้ค่าเสียหาย
ค่ะ
ครับ
อันที่2พ่อแม่พี่น้องทำให้เขาเดือดร้อนจะได้ไม่กล้ากระทำความผิด
อ่า
แต่ผมเห็นนะ90 ล้านไม่น่าทำง่ายๆและคนเดียว
ใช่ใช่น่าจะหลายครั้งนะฮะ
สิ่งที่ผมเดานะครับ 1 วัฒนธรรมการทุจริตปล่อยสะสมกันมาเรื่อยๆ
ครับ
หลับหูหลับตาไม่มีใครลงไปจริงจัง ไม่มีการสร้างนโยบาย
ใช่ใช่ฮะ
ไม่มีการสื่อสารภายในองค์กรให้รู้ว่ามันเป็นความผิดร้ายแรง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ระบบภายใน เรื่องนี้ท่านจำเป็นต้องวางระบบเรื่องป้องกันปัญหาทุจริตทิ้งงาน กล้าลาออกทิ้งงานค้าแข่งแย่งลูกค้า
ครับ
เปิดเผยความลับข้อมูลทางการค้า
อืม
เรื่องนี้ท่านต้องมีระบบนะครับ กฎหมายอย่างเดียวแก้ปัญหาไม่ได้
ครับ
เอามุมบริหารธุรกิจเข้าไป
ครับ
มุมการบริหารทรัพยากรบุคคลเข้าไปสำคัญมากกว่านี้แล้วมันจะแก้ปัญหาทุกอย่าง
ครับ
ทำให้พนักงานเก่าอยากเก่งอยากเติบโต ถ้าไม่อยากเก่งไม่อยากเติบโตท่านลงทุนอบรมเทรนนิ่งเสียตังค์เปล่าเชื่อผม
ครับผม
ทำควบคู่กัน
ครับเอามาวางไว้เฉยๆนะครับอบรมมาแล้ว
สำคัญที่สุด อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวประกอบไม่ทำก็ไม่ได้ พนักงานเช้าชามเย็นชามมาเฟียวัฒนธรรมเก่าๆ
อาครับ
ท่านจะเสียดายคนเก่งจะไม่อยู่
บางทีเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะมี passion สูงเข้ามาทำงานฮะมาเจอในส่วนของวัฒนธรรมองค์กรเก่าๆใช่ฮะไม่ผ่านหัวหน้างานไปไม่ถึงผู้บริหารอาจจะเสียทรัพยากรบุคคลตรงนี้ไปนะครับที่สำคัญเนาะ
ไม่อยู่หรอก ผู้บริหารก็ไม่ลงมาดู กล้าตัดสินใจกล้าลงทุน
นะฮะ ครับ
กล้าเรียนรู้แล้วลงมือทำผมว่าปัญหาเรื่องธุรกิจมันอาจจะไม่ได้มีทั้งหมดหรอกแต่ถ้าท่านคุมดีๆสร้างระบบดีๆทำให้พนักงานจำและกลัวและอยากที่จะเติบโตเงิน90ล้านบางทีมันอาจจะน้อยกว่าผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับในอนาคตก็ได้นะครับสำหรับพนักงานผมบอกเลยยังไงก็ไม่รอดช้าเร็วมันก็ตามไปถึง
ใช่ครับ ใช่
ท่านอาจจะออกจากงานไปแล้วปี2ปีความมาแตกยังไงเขาก็สาวถึง
ครับผม
คิดก่อนทำ นะครับผมโอเคก็เป็นสาระเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจผมว่าสำคัญที่สุด
ครับ
เงินรายได้มาจากพนักงาน ปัญหามาจากพนักงาน
ครับ
ถ้าระบบ HR ดีระบบบริหารทรัพยากรบุคคลดีทำให้เซลล์เก่งขายของเพิ่มได้
อืม ครับ
ทำให้พนักงานตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาสำคัญที่สุด ท่านบริหารเองไม่ได้ลงทุนสร้างหัวหน้างานเสริมนิดอีกนิดนึงหัวหน้างานวันนี้ก็มีปัญหา
ครับ
งานล้นทำไม่ทันมันจะเริ่มตรงไหนก่อน
ลงไปทำเอง
ท่านต้องทั้งระบบ
<laughs> อา
ค่ อยๆทำมันต้องเริ่ม
ครับ
อย่าหักด้ามพร้าด้วยเข่าวัฒนธรรมท่านสร้างมากี่ปีเดือน2เดือนจะเปลี่ยนไม่ใช่
ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับบางคน
แต่ต้องทำผมยืนยันว่าต้องทำ
ไม่ได้ ครับ
ค่ะ
ผมก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับผมโอเคไปข่าวต่อไป
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณข่าวจาก The Standard นะคะ กทม.ตรวจเข้มสั่งปิดคาเฟ่ 14 วัน ไม่มีมาตรการป้องกันโควิด
นะครับ
ถอนใบอนุญาตร้าน
โอ้โฮ
เสี่ยงนะคะเนี่ย โทษรุนแรง
คาเฟโดนถอนใบอนุญาตนะครับ
ใช่ค่ะ โดนปิดมาไม่คุ้มเลยเนาะก็อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการทุกท่านเนาะในสร้างนโยบายให้กับพนักงานของเรา
ครับผม
ปัญหาเกิดจากมันมีการกระทำความผิดในร้าน
ครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ทำไมพนักงานปล่อยปละละเลยผู้จัดการร้าน
ผมว่าไม่ได้จริงจังอะนะฮะในการตรวจสอบ
ไม่เข้มงวด ใช่ค่ะ
นะครับยิ่งรัฐออกกฎหมายเข้มข้นนะครับเราก็ควรจะมีการอบรมพนักงานนิดหนึ่งนะครับว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญปล่อยปละไม่ได้ต้องวัดอุณหภูมิต้องแปะสติกเกอร์นะครับต้องล้างมือ
ค่ะ ค่ะทำ อ่า ค่ะ
ลอง
นะครับ
ทำ
ดูรายได้ที่แบบหลับหูหลับตาเพื่อปล่อยลูกค้าเพื่อมีรายได้กับผลที่ตามมา
ค่ะ
แล้วถ้าติดโควิดสมมุตินะ
ค่ะ
โดนปิดถอนใบอนุญาตโอ้โหอันนี้ยาวเลย
<chuckles>
เริ่มใหม่
ใช่
ถ้า
ค่ะ
ฮะ
ติดโควิด เงินเดือนพนักงานท่านจะต้องจ่ายหรือเปล่า จ่ายเท่าไหร่
ครับอืม
ค่าใช้จ่ายต่างๆตามมาวันหยุดวันลาอะไร ป้องกันไว้เถอะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงถอนใบอนุญาตนี่คือปิดแน่นอน
ค่ะ
อาใช่ครับ
แล้วเงินหนี้ต่างๆ ลองดูสำคัญเซตนโยบายให้ชัด
ครับ
ทำให้พนักงาน
อิน
ทำให้ผู้จัดการ
ให้เขารู้สึกอินและมีส่วนร่วมที่อยากจะทำตรงนี้
ครับ
ซีเรียส
ใช
ค่ะให้เขารู้สึกกลัวว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะกระทบและเขาเองก็จะต้องได้รับผลนั้นด้วย
่ ครับ
สร้างให้พนักงานรักองค์กร
ค่ะ
อืม
ทำงานเหมือนเป็นบริษัทของเขา
อาเหมือนเป็นร้านของเขานะครับเหมือนเป็นบริษัทของเขานะครับทำยังไงให้ไม่ต้องมาโดนตรงเนี้ยครับ
ถูกต้อง นะครับฝากไว้นะครับ
ลองดูนะครับ
ค่ะ
จาก The Standard ขอบคุณเนื้อข่าวด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไป
ครับผม ขอบคุณข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะฮะ ศาลให้คุณแนทลีนนะครับชดใช้ต้นสังกัด 100,000 บาทนะครับและคืนบัญชี IG Facebook นะครับ
ค่ะ
ครับ
สัญญานะครับ <laughs> เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับต้องดูข้อกฎหมายดูข้อสัญญาดีๆ
ค่ะสัญญาส่วนใหญ่แก้ไม่ได้เนาะ
นะครับว่า อ่า ใช่ๆส่วนใหญ่จะแก้ไม่ได้นะครับมีความซีเรียส
แต่อารม ณ์ที่อยากจะได้งานอะเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ยังไงฉันก็เซ็น เพราะอยากได้ไว้ก่อน
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
วันหนึ่งมาถึงจุดที่แบบเราเริ่มไม่ง้อมีทางเลือก มีทางไป
ใช่ครับ
ตกเป็นสัญญาทาส
อืม
เอาเรื่องแรกก่อน สัญญารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเสียเปรียบ แต่วันนั้นอยาก
ใช่ ใช่
และเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำคือ การเตรียมรับมือในข้อนั้นๆ ถ้าวันหนึ่งที่จะต้องฉีกสัญญา ถ้ามันเป็นสัญญาทาสจริงๆ
ครับ
ผมก็เห็นด้วยนะ ถ้าเป็นผมมันเอาเปรียบกันเกินไป
ถ้าคุ้ม
ครับ
เชื่อศาลเห็นความยุติธรรมหลักธรรมชาติ
ค่ะ
หลักคุณธรรมมีอยู่
ครับ
ถ้าสัญญาเขียนว่าปรับแสนล้าน
อา
ท่านว่าจะต้องจ่ายแสนล้านจริงเหรอ เป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
สัญญานี้ผมว่าก็ไม่ได้จ่ายแค่แสนบาทอะแต่นี่ศาลท่านน่าจะใช้ดุลพินิจ
ครับ
อีกมุมหนึ่งถ้าเป็นสัญญาทาส จ่ายแค่แสนท่านได้รับอนาคตใหม่และเริ่มต้นใหม่
อา ครับ
ผมว่ามันคุ้มหรือเปล่า มันมีสองมุม มันมีสองมุม
ใช่ใช่ครับ
คำแนะนำที่หนึ่ง ถ้าเจอสัญญาที่รับไม่ได้แต่จำเป็นจะต้องทำ ท่านเตรียมไว้ว่าจะรับมือยังไงกับข้อกำหนดที่เราเสียเปรียบเกินขนาด
ครับ
จะรับมืออย่างไร อันที่สอง ถ้ามาถึง ถ้าท่านต้องตัดสินใจประเมินให้ได้ ฉีกสัญญาก็ต้องฉีก
อืม
ถ้ามันไม่มีความเป็นธรรมกู
ครับ
นะครับ ผมเจอที่ปรึกษานักแสดงอะไรมาปรึกษาเกี่ยวกับสัญญาพอสมควร
ครับ
มันไม่มีทางเลือกโดยเฉพาะการปั้นนักแสดงหน้าตาใหม่
ค่ะ
อานักแสดงวัยรุ่นนะครับรุ่นใหม่
ๆสุดท้ายเป็นผม ถ้ามันเกินไปอยากฟ้องก็ฟ้อง
ครับ
ให้ศาลพิจารณาความยุติธรรม
พิจารณาค่าเสียหายนะครับความเสียหายเท่าไหร่
ค่ะ
เสียหายจริงก็ต้องจ่ายถ้าคุณจะยอมรั่บได้แต่หลักศีลธรรมยุติธรรมนะครับอย่าทำนาบนหลังคน
นะครับ ใช อ่าครับ อืม
เอาความพอดีสร้างชื่อเสียง branding อยู่กันยาวๆดีกว่า
ครับ
นะครับผมโอเค
ค่ะ
ครับผม
มากันที่ข่าวต่อไปนะคะจาก Daily News ค่ะ ซ้อต่ายโพสต์เหน็บใครเมียกับกิ๊กต่างกันยังไง
<laughs> เมียกับกิ๊กต่างกันยังไงฮะ
เรื่องนี้มันต้องถามคุณข้าวดีกว่า
เรื่องนี้มันนะคะ
คุณข้าวสาวโสดนะฮะสาวโสดมีความเห็นยังไงในมุมของผู้หญิง
อ๋อ
เมียหรือภรรยาเนี่ยนะคะหมายถึงจดหรือไม่จดก็ได้แต่กิ๊กเนี่
เหมือนกัน อ่
อืม
ยก็คือไม่จดแน่นอนไม่งั้นไม่
า
ครับ
เป็นกิ๊กถูกไหมคะ
อ่า
แล้วถ้ากิ๊กจดก่อนภรรยาล่ะกิ๊กจอนเมีย
ภรรยาก็กลายเป็นเมียน้อย กิ๊กเป็นภรรยาหลวงเลยนะคะ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะ มีเคสเหล่านี้มาหาเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
จำนวนไม่น้อย นะครับผมแนะนำยังไงดีกับเรื่องนี้
แนะนำก่อนเลยเนาะท่านที่เป็นภรรยาหลวงหรือว่าเมียหลวง
เดี๋ยว วันนี้เราจะคุยมุมไหนมันมีหลายมุม
อ่าใช่ใช่ฮะ
บางทีกิ๊กอาจโดนหลอกก็เป็นไปได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาเรื่องเมียหลวงแล้วกัน
ค่ะเอา
ครับ
เอาเรื่องเมีย
เมียหลวงก่อน ได้อย่างเช่นเมียหลวงนะคะถ้าสมมติว่าคุณไม่จดเนี่ยไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยสามีคุณไปมี
ซื้อบ้าน
กิ๊กหรืออะไรอย่าง
อ่า
ให้เงิน
เงี้ย ใช่เงิน
ทำยังไงดี
อันนั้นเราก็สามารถเรียกคืนได้นะคะ
ถ้าไม่จด เรียกคืนไม่ได้
ค่ะใช่
ครับ
ยกเว้นมีลูก
จด หรือว่ามีลูก
มีลูก
ค่ะ
อ่า
คือแนวคำพิพากษาศาลฎีกาว่าถ้าเป็นกรณีร่วมกันทำมาหากินต่างคน
ครับ
คนหนึ่งผู้ชายทำงานผู้หญิงเลี้ยงลูก
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการร่วมกันทำมาหากินทรัพย์สินที่เกิดขึ้นเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสามีเอาเงินตัวเองมาให้เมียน้อย
อืม
แม้ไม่จดแต่ถ้าเข้าข้อเท็จจริงแบบนี้เรียกคืนได้เอาหลักการก่อนนะในดีเทลต้องว่ากันในรายละเอียด
อืมอืมอืม ครับ
ค่ะ
ถ้าจดเรียกคืนได้อยู่แล้วอันนี้สิทธิ์ที่หนึ่งเรียกว่าลวงสังหารเดี๋ยวจะเอาลึกๆเนี่ยมันมีแสบกว่านั้นเดี๋ยวรู้สึกเราจะมีอีกข่าวหนึ่ง
อืม <laughs> อ่า ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับกรณีจัดการเมียน้อยที่หน้าด้านแล้วกัน
อืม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 
มาแย่งสามีเพื่อจะทำลายครอบครัว
ครับ
อะไรแบบเนี้ยเราจะคุยกันว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ต้องลงโทษ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่งั้น จะเข็ดมันไม่เข็ดหลาบอ่ะ
อ่าไม่หยุดนะครับ
เพราะผมมองว่ากรณีนี้ตั้งใจทำลายครอบครัว
อืมอืม
มันมีอยู่สองแบบนะ
ค่ะ
ผู้หญิงที่ถูกผู้ชายหลอกก็มี
ครับ
อันนั้นเราจะต้องให้ความรู้เขาอีกแบบ
ไม่รู้เรื่อง
อ่า
หนึ่งด้วยความเป็นธรรม
ค่ะ
ครับ
มีมุมไหนอีกฮะ
มีมุมอันนี้ยังอยู่ในของส่วนของเมียหลวงเนาะก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นเมียหลวงที่ไม่ได้จดเนี่ยโอกาสที่เราจะตกเป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัวเนี่ยมีสูงมาก
แนะนำจดไม่จดยังไงดีคุณข้าว
อยากจะแนะนำเนาะให้สำหรับทุกคนน่ะผู้หญิงอ่ะอยากให้จดดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องตกเป็นเมียน้อยสองเราก็ได้รับมรดกมันมีการแบบ
ครับ อืมอืม
ถ้าจดปุ๊บเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาที่จะตามมาได้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่จดเนี่ย
ครับ
ผมคาใจทำไมผู้หญิงกลัวการจดทะเบียนสมรส
อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ <chuckles>
ผมเห็นในการไม่จดเนี่ยปัญหามันใหญ่และมันเยอะกว่าการจดทะเบียนมากๆปัญหาของการจดทะเบียนสมรสจริงๆน่าจะมีกรณีที่ฝ่ายหญิงมีสมบัติมากกว่าฝ่ายชาย
ใช่ฮะ อ่า อาจจะมาจากพ่อแม่นะครับของ
ค่ะ
คุณรู้ไหมเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าหลักแนวคำพิพากษาศาลฎีกา
ทางฝ่ายหญิง
คุณไม่จดคุณมีลูกเข้ามามันก็คือกรรมสิทธิ์ร่วม
ครับ
ยังไงก็แบ่งครึ่งอยู่ดี
อืมอืมอืม
และการไม่จดเนี่ยเรียกทรัพย์สินเมียน้อยก็ไม่ได้
ใช่
ปัญหาตามมาสามีคุณเสียชีวิตคุณไปจัดการบริหารศพบาบาบาไม่ได้
ครับ
พินัยกรรมไม่ทำ
อืม
กลายเป็นทรัพย์สินตกไปสู่พ่อแม่ของสามีเละอีลุงตุงนางหนักเข้าไปใหญ่
ใช่
ค่ะโดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจร่วมกันเนี่ยต้องดูดีดีๆนะคะถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ถ้าคุณจด detail นี่ ผมจดเถอะครับ
ใช่ใช่ฮะ
จด
ค่ะ
คุณจะรักกันเลิกกันยาก
ครับ
ยิ่งมีลูกได้ยิ่งดี
อืมอืม
นะมันไม่ได้เลิกกันง่ายแล้วพอปรับความเข้าใจมันจะกลับมาที่ดีขึ้น
นะครับ
เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวเรากำลังจะทำคอนเทนต์สิ่งเหล่านี้กับรายการชื่อดีๆว่าอะไรนะ
ค่ะ
ไว้ถามพี่ต้นคืนนี้สิ
อ่
ใช่ค่ะ
กำลังออกมานะ
า
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับติดตามชม ผมบอกว่ามันมากผมตอบเองนะครับโอเค
<chuckles>
ไปกันข่าวต่อไปครับ
ค่ะ โอ้หมดแล้ว
อ๋อวันนี้ข่าว
อ๋อวันนี้
ค่ะคุณ
สุดท้าย
หมดแล้ว
ต้น
แล้ว
โอ
ข่าวสุดท้ายของวันนี้แล้วฮะ
กำลังเพลินเลยก็ในช่วงตรุษจีนนะฮะ
ค่ะ เพลินเพลินกำลังเพลินนะคะค่ะ
<laughs> ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับเรานำความรู้สาระดีๆจากรายการเราไปประยุกต์ใช้ในบริษัทคำอวยพรผมจะยิ่งประสบความสำเร็จได้นะครับมีแผนก่อนมีแผล
ค่ะ
แล้วติดตามสาระดีๆกับคุยข่าวกับเศรษฐลักษมิ์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ